สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับร้านคมสันอิเล็กทรอนิกส์นะครับช่างเตาบริการศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า สี่ สาม สาม หกครับวันนี้ก็อยู่ที่หนองกี่นะครับผม ตัวนี้ก็ลูกค้าก็นัดมาเป็นอาทิตย์แล้ว นะครับได้มาติดตั้งให้นะครับวันนี้ก็ตัวนี้นะครับลูกค้าก็ย้ายออกจากหลังนี้นะครับเพราะว่าหลังเดิมคือ บ้านเก่าตอนนี้ทำบ้านใหม่ครับก็ไม่ติดตั้งใหม่นะครับ เราก็จะมาทำการติดตั้งให้ครับตัวนี้เป็น จาก พี เอส ไอ เป็นของ Dynaset นะครับเนี่ย เหมือนกันกับ พี เอส ไอ เหมือนกันนะครับแต่ก็รับชัดล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังจากติดตั้งบริเวณนี้เสร็จนะครับเนี่ยข้างบนเลย นะครับว่าครับก็เดินสายบ้านเรียบร้อยว่าจะดูว่าสัญญาณชัดไหมรับได้ทุกช่องไหมมาติดตามเลยครับสวัสดีครับอยู่กับช่างเต๋าบริการครับวันนี้มาอยู่กับนะครับ น้องกี่นะครับผมอ่ะหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับผม เราเตรียมนะครับผมของ InfoSat นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสัญญาณในบ้านว่าชัดล้านเปอร์เซ็นต์ไหมครับสัญญาณในบ้านครับว่าเป็นยังไง
แล้วทำไมมึงยังต้องเสียสละเยอะขนาดนี้
ผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องเจ็ดนะครับ
ผมทำเพื่อพ่อ
ช่องเจ็ดสี เอช ดี นะครับภาพสวยเลยครับ
พ่อผมอะเขาใฝ่ฝันไว้มาก
เอชดีนะครับ
วันหนึ่งเขาอยากจะเป็นศิลปินที่โด่งดัง
ชัด ไม่มีกระตุกแน่นอนนะครับ
มาที่ตัวเมืองจังหวัดกระบี่ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าไปในซอยซึ่ง
นี่ นะครับ ช่องอมรินทร์ช่องสาม นะครับนี่รับได้
นี้ก็เป็นที่รู้กันดี
นะครับไทยรัฐทีวี นะครับ
โยงกันได้เนี่ยสุดยอดเลย
นี่ ช่องวัน นี่
อ่าอ่า
นะครับมาเลยนะครับ โมโน นะครับช่องเก้า
ปลายพู่กันจุ่มสี
ดูได้ นะครับ ช่องแปดชอบดูมวยนะครับ
หมาอย่างเงี้ยเรียกคุกคามนะ
ยี่สิบสามเวิร์กพอยต์
คุกคามมากๆอ่ะไม่ปกติเลย
นะครับ
ถ้าคุณทายมาคุณจะได้รับจักรยานยนต์เอ้ยจักรยานไฟฟ้านะฮะเหลยปังนะ
โอเคเจ๋วเลยครับเดี๋ยวไปดูช่องเจ็ด ครับสามสิบห้าช่องเจ็ดนะครับ โอเคนะครับสวยครับผม
อาจจะมีคนมาสอดแนม
ครับฝากร้านด้วยครับร้านคมสันอิเล็กทรอนิกส์นะครับช่างเต๋าบริการนะครับบ้านสกุดตำบลทุ่งเตียนอำเภอหนองกี่บุรีรัมย์
พ่อผมตัดสินใจชักเท้าซ้ายออก เสียงเท้าขวาดังคลิก เขารู้ได้ทันทีว่าสี่อยู่เฮโลแล้ว
นะครับติดต่องานได้ครับศูนย์แปดหก ศูนย์ ห้าสี่สามสาม
กูปวดแผลพ่อผมเหยียบกับระเบิดคุณพระช่วยพ่อผมสั่งให้ทหารทั้งสิบเอ็ดนายหลบเข้าที่กำบัง
แปด หกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ไลน์ต่างๆด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
พ่อผมขอตายแต่เพียงผู้เดียว สุดยอด พ่อผม